เพราะเหตุนั้นตัณหาจึงเป็นปฏิปักษ์ต่อความมักน้อยอุปาทานจึงเป็นปฏิปักษ์ต่อความสันโดษ ถ้าว่าว่าด้วยลักษณะองค์ธรรมนะครับ นี่ อ่าลักจิตของมันตัณหานั้นมีลักษณะ ทุกข์ ทุกข์เพราะแสวงหาเป็นมูล อุปาทานทุกข์เพราะอารักขาเป็นมูลนี่นี่จิตจิตของมัน อาทำไมเรียกว่าตัณหาเป็นทุกข์เพราะ อาศัยการแสวงหาเป็นมูล ท่านเปรียบเหมือนว่าโจร ที่ยื่นมือจะไปลักของอาการโจรยื่นมือไปเป็นตัณหา เจตนาของโจรที่ยื่นมือจะไปลักของเขานี่เป็นตัณหา อาการที่ได้ของมาแล้วหวงแหนเอาไว้เป็นของตัวนี่เป็นอุปาทาน เพราะฉะนั้น ตัณหาเป็นทุกข์เพราะมีการแสวงหาอารมณ์ เป็นมูล อุปาทานเป็นทุกข์เพราะมีการตามอารักขาอารมณ์เป็นมูล อารักขาอารมณ์ที่ตัวได้มาจากตัณหา อุปาทานจึงแรงกว่าตัณหาโดยโดยดีกรีของมันแรงกว่าแต่องค์ธรรมน่ะเป็นโลภะเจตสิกดวงเดียว ในอกุศลเจตสิกเป็นตัวโลภะเจตสิกองค์ธรรมของมัน เพราะฉะนั้นตัณหาจึงเป็นปัจจัยให้เกิดอุปาทาน อาตัณหาในที่นี้น่ะ ท่านแก้ว่ากามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหากามตัณหาเราเข้าใจง่ายมาถึงรูปรสกลิ่นเสียง แต่ว่ารูปรสกลิ่นเสียงลำพังรูปรสกลิ่นเสียงอย่างเดียวน่ะ ถ้าจะว่าไปแล้วนะไม่ใช่เป็นตัวกามนะรูปรสกลิ่นเสียงเนี่ย ใจที่สหรคต ด้วยโลภะอันท่องเที่ยวไปในอารมณ์หกนี้ต่างหากเป็นตัวกาม ความกามสังกัปปะนี่แหละเป็นตัวกาม กามสังกัปปะ อารมณ์อันวิจิตรทั้งหลายในโลกก็ตั้งอยู่ในธรรมดาของอารมณ์อย่างนั้นแหละ แต่ทำไมในที่นี้ในนิเทศแห่งตัณหาพระองค์จึงอธิบายในลักษณะกามตัณหาว่าได้แก่รูปรสกลิ่นเสียงเพราะอะไรในที่นี้น่ะทรงแสดงโดยนัยยะ คำว่ากามตัณหาคือรูปตัณหา รสตัณหาสัทธตัณหาเป็นลำดับนั้นน่ะ ทรงหมายเอาว่ามีกามสังขัปกามสังกัปปะ อันประกอบด้วยโลภะสหรคตเข้าไปโคจร ในอารมณ์ทั้งหกนี้อยู่ในนั้นด้วย ถ้าลำพังตัวอารมณ์อย่างเดียวน่ะลำพังรูปรสกลิ่นเสียงอย่างเดียวไม่เป็นตัวกามนะครับความดำริของบุคคลต่างหากเป็นตัวกาม ดำริ โดยอาศัยโลภะเป็นปัจจัยเนี่ยเป็นตัวกามนี่ เป็นตัวกามแท้เพราะว่าถ้าอารมณ์หกภายนอกจะเป็นตัวกามแล้วงั้นพระอริยะก็เอากามมาเลยเป็นกามตัณหาเกิดด้วยสิเพราะรูปรสกลิ่นเสียงนี่ก็เป็น อารมณ์ที่ใจของพระอริยะจะต้องโคจรไปถึงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอารมณ์หกเนี่ย เป็นอัพยากฤตถ้าจะว่าโดยธรรมชาติได้เป็นอัพยากฤตไม่เป็นกุศลไม่เป็นอกุศลเป็นกลางๆแต่เพราะไอ้กามสังกัปปะของบุคคลเนี่ย ที่เข้าไปโคจรในอารมณ์หกนี้ต่างหากเรา เมื่อผสมกันแล้วจึงเป็นตัวกาม นี่เหมือนกับอุปาทานเหมือนกัน ปัญจุปาทานขันธาทุกขา ไม่ได้แสดงว่า ปัญจุปาทานขันธาอุปขันธ์ห้าอันประกอบด้วยอุปาทานเป็นตัวทุกข์ เป็นตัวทุกข์ เป็นตัวเจตสิกทุกข์ ไม่ใช่ตัวสภาวะทุกข์ลำพังค่าขันธ์ห้าเฉยๆไม่เป็นเจตสิกทุกข์เป็นสภาวะทุกข์เท่านั้น เป็นทุกขลักษณะ แต่มีไอ้เจ้า อุปาทานฉันทราคะอันเป็นไปในรูปขันธ์ กระทั่งถึงวิญญาณขันธ์ตัวฉันทราคะนี่แหละคือตัวอุปาทานฉันทราคะอันเป็นไปในขันธ์ห้า จึงเป็นตัวเจตสิกทุกข์ ตกลงว่าทุกข์มีสองชั้นทุกข์ภายนอกทุกข์ภายใน คนที่มีฉันทราคะในขันธ์ห้าก็โดนทุกข์สองขั้น คนที่ไม่มีฉันทราคะในขันธ์ห้าก็เพียงแต่ทุกข์ข้างนอก ขั้นเดียว ไม่เจ็บถึงข้างใน มันต่างกันอย่างนี้